สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับนะ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมหนึ่งจาก YouTube เกียร์ 8 โกสต์นะครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาฉีกแหวกแนวซะหน่อย ทุกๆทีนะครับ เราจะไปกันที่บ้านร้าง ป่าบ้างนะครับ ไปตึกร้างบ้างนะครับ แต่วันนี้นะผมจะพาทุกท่านมาที่วัดนะครับ มาท้ายวัด มาตรงโกดังเก็บศพนะครับ มาตรงเก็บกระดูก มาตรงเมรุเผาศพนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลุยเดี่ยวเลยนะครับ ซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลัว ไม่ได้ว่ากลัวบ้านร้าง กลัวตึกร้างนะ แต่ผมจะกลัวโกดังเก็บศพ กลัวหีบศพ กลัวเมรุเผาศพ ผมจะกลัวมาก ขนาดคือมันไม่จำเป็นต้องมีศพนะ แค่เห็นแบบลายกระหนกนะครับ แค่เห็นเป็นเมรุปล่องเมรุอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกกลัวแล้วนะ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกๆท่านนะครับนะ มาเดินนะครับ เดินเดี่ยวนะ กับสถานที่ที่ผมเอ่ยมาข้างต้นนี้ ดูซิว่านะ ผมเนี่ยจะสามารถพิชิตความกลัวของตัวเองได้หรือเปล่า ส่วนเรื่องสิ่งลี้ลับนั้นนะครับ จะเจอจะเห็นจะอะไรยังไงนั้น เอาไว้เป็นแบบทีหลังนะครับนะ เอาแค่ว่าผมจะรอดผ่านสถานที่แห่งนี้ไปได้หรือเปล่านะครับนะ แล้วก็นะครับนะ ถ้าท่านไหนอยากจะสนับสนุนผมนะ อยากจะสนับสนุน Channel เกียร์ 8 โกสต์นะครับ สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้เพียงเดือนละ 80 บาทนะครับ แต่ถ้าการสมัครสมาชิกแล้วนะ มันไม่ทันใจนะครับ ผมจะปักหมุดพร้อมเพย์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถสนับสนุนโดเนทกันเข้ามาได้นะครับ ทุกคนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกัน ไป ไปครับทุกคน ตอนนี้นะครับ อันนี้คือเป็นท้ายวัดนะ ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นห้องน้ำให้สำหรับคนที่เขามางานศพหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ เฮ้ย เดี๋ยว เช็ดเข้จอมปลวก ตกใจหมด ตรงนี้นะครับเป็นท้ายวัด ซึ่งเขาบอกว่านะ มีเชิงตะกอน แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ ประมาณเขาบอก 10 คนโอบ แต่ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมกล้องมันโฟกัสอะ แป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคน ทำไมกล้องผมมันโฟกัสเองอะ แป๊บนึงนะ อ๋อ โอเค มาแล้ว มาแล้ว เชดโด ตกใจหมดเลย อุ้ย หลอน เฮ้ย ตรงนี้เป็นเมรุหรือเปล่าวะ เฮ้ย ทุกคนครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เงาใครวะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ใครยืนอยู่อะ ใครครับ เฮ้ย เช็ดโด้ หลอนว่ะ ทุกคนครับ เฮ้ย เมื่อกี้เงาใครก็ไม่รู้ยืนอยู่ด้านในอ่ะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาสร้างเป็นอะไรนะทุกคน แต่ผมเห็นเชิงตะกอนแล้ว เนี่ย แล้วดูต้นไม้นะทุกคน ใหญ่เบ้อเร่อเลย เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครคุยอะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเปรตเลย ทุกคน เฮ้ย ใครวะ ทุกคน นึกว่าเปรต ดูดิ เฮ้ย โคตรหลอนเลย เฮ้ย อุ้ย ลมพัดทุกคน ดูต้นไม้นะ โอ้โห เย้ เฮ้ย น่ากลัวมาก ดู เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทุกคน มันมีเสียง มันมีเสียงคนทุกคน มันมีเสียงผู้หญิง มีเสียงคนแก่ ตั้งใจฟังนะ เฮ้ย อันนี้คือตรงนี้เชิงตะกอนนี่เขาเลิกใช้งานไปแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่า ตอนนี้เขาสร้างเมรุแล้วนะ โอ้ย แต่ขนลุกมากอะทุกคน แต่เขาบอกว่าที่เนี่ย เผามาหลายศพมากนะครับ เยอะเลยล่ะ ก่อนที่จะสร้างเมรุนะ แล้วดูต้นไม้ เฮ้ย ขนลุก เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย ใครวะ เดี๋ยว เงาใครอะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงมันอยู่บริเวณแถวนี้แหละทุกคน แถวนี้แหละ อันนี้คือหลังวัดตรงป่าช้าเลยนะทุกคนนะ ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนตั้งใจฟังนะทุกคน เฮ้ย น่ากลัวมาก แต่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีเงาใครยืนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย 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 โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราไปกันตรงโกดังเก็บศพกันดีกว่า ตรงบริเวณนี้ โอ้โห โคตรหลอนทุกคน ไป ทุกคนครับ ดูตอนนี้นะ 4 ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ย คือตอนนี้ผมบอกเลยว่าจะอยู่นานไม่นานนี่ผมไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ผมกลัว แต่ผมจะพยายามฝืนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ย เดินทะลุไป เขาบอกว่าตรงด้านหลังเนี่ยมันจะมีโรงทึมอยู่นะครับ มีโกดังเก็บศพอยู่ และมีสองร่าง เขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปพิสูจน์กันนะครับ ไป โอ้ย มันน่ากลัวจังวะ โอ้ ดูทุกคน โอ้ย ไหวไหมวะ เฮ้ย เหี้ย เงาใครวะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ทุกคน เฮ้ย นี่ ผมไม่กล้าลบหลู่นะทุกคนนะ เห็นคือเห็น เจอคือเจอ และไม่มีคำหยาบครับ อุ้ย อะไรวะ ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับทุกคน โอ้ย กระดูกทั้งนั้น เฮ้ย ผีปู่ผีย่า ขออนุญาตเด้อ เชี่ย เมื่อกี้เงาใครก็ไม่รู้ตรงเนี้ย ยืนอยู่ เฮ้ย เฮ้ย หลอนวะ ผีปู่ผีย่าเด้อ ไม่ได้มาลบหลู่ โอ้ย เหี้ย เหี้ยอะไรวะ เดี๋ยว อันนี้จะไม่มีท้าทายนะครับ จะไม่มีท้าทาย จะไม่มีคำหยาบใดๆทั้งสิ้น นอกจากจะเผลอหลุดปากนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ดูดิ ด้านหลังนี่คือเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ โคตรน่ากลัวเลยอะ ไม่ต้องมีประวัติ ไม่ต้องเล่าอะไรทั้งนั้นครับ มันหลอนอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว ผีทั้งนั้นนะทุกคน เฮ้ย โอ้ย ถ้าเกิดมีใครนั่งอยู่บนนี้ชิบเป๋งเลยนะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนตั้งใจฟังนะ เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ระวังตกนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เงาใครอะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปที่ท้ายป่าช้ากันนะทุกคนนะ เพื่อที่จะไปตรงโรงทึมนะครับ โกดังเก็บศพนะ โอ้โห ไป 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 ทุกคน ทุกคน มีเสียงเหมือนคนแก่ ตั้งใจฟังดีๆนะทุกคน เฮ้ย ไปกันต่อครับทุกคน จุดหมายเราอยู่ที่สองล่างนะครับ เป้าหมายเดียวกันนะ สองล่างนะ แต่ในระหว่างเดิน เมื่อกี้เห็นเงา แล้วก็มีเสียงคนแก่ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ไม่อยากมองเลย หน้าคนตาย โอ้ย ทุกคน ทุกคน ตรงเชิงตะกอนผมว่าหลอนแล้วนะ ตรงนี้แม่งโคตรหลอนเลยครับ จะไม่พูดอะไรเยอะนะทุกคนนะ เพราะว่า เฮ้ย เฮ้ย ใครเดินตามอ่ะ เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนใครเดินตามผมก็ไม่รู้อะ ผีปู่ผีย่าเด้อ เฮ้ย ไปต่อดีกว่า ต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนนะ ผมอาจจะอยู่ไม่นานนะ ผมมาได้ถึงขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะ สำหรับสถานที่ที่เป็นป่าช้าที่แบบมีโถกระดูก มีโกดังเก็บศพแบบนี้นะครับ อุ้ย คือแบบแต่ก่อนเคยไปแหละ แต่ทีนี้มันไม่ได้ไปนานไง มันจะเน้นเข้าป่าเน้นอะไรกัน ก็เลยมันไม่ได้ค่อย อุ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่เป็นพาน โอ้โห แล้วนี่ดู ที่เก็บศพนี้สร้างโดยว่าที่อะไรเนี่ย ส่งมอบเสร็จเมื่อ 30 โอ้โห เชดโด พ.ศ. 30 อันนี้ก็ 60 กว่า อือหือ อือหือ เดี๋ยว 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 อือหือ กลิ่น อือหือ นี่นะครับทุกคน ร่างที่ 1 กับร่างที่ 2 สองร่างนะครับ อือหือ กลิ่น อือหือ หอมชิบหาย เขาบอกว่า เพิ่งมาเก็บนะครับทุกคน มีเสียงเคาะ อยู่ไหม เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ช่วยเหี้ย เฮ้ย ทุกคนครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ ผมรู้สึกตอนนี้ปลอดๆ แล้วนะ พวกกลิ่น <coughs> โคตรแรงเลยนะครับ โอเคครับ ไม่ลบหลู่นะ จะไม่ลบหลู่นะครับทุกคน อยากเห็น อยากให้เห็น อยากให้เจอ ออกมาให้เห็น ออกมาให้เจอหน่อย ได้ไหม ทำอะไรก็ได้ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ตอนนี้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยตอนเนี้ย เฮ้ย เชี่ยใคร ออกก่อน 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 เฮ้ยทุกคน โอ้ย เสียงอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แล้วดู เนี่ยดอกไม้ยังสดๆอยู่เลย โอเคครับทุกคน ขออนุญาตออกก่อนนะ ตอนนี้จะ 5 ทุ่มแล้วนะครับนะ หลอนมากๆ ไม่อยู่แล้วตอนนี้นะ จิตใจผมแบบคือผมต้องแบบ โอเค ไม่ต้องพูด พบเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ